กาแฟที่มาเที่ยวลำปางแล้วไม่ได้แวะร้านนี้ถือว่าพลาดมาก วันนี้เราก็มาอยู่กันที่ร้าน Guys Coffee and Roaster นะคะ บอกเลยว่าร้านนี้ขึ้นชื่อเรื่องกาแฟมาก เพราะเขาทั้งคั่วทั้งบดเมล็ดกาแฟเอง การตกแต่งร้านก็คือเป็นเอกลักษณ์สุดๆ เดินเข้าร้านมาคือหอมกลิ่นกาแฟมาก สายกาแฟก็คือฟินนะบอกเลย
มุมถ่ายลงถ่ายรูปก็เยอะแยะนะคะ เลือกสรรเอาใครชอบมุมไหนก็แวะได้เลยคุณนะ มีเมนูกาแฟที่เป็น signature ของร้านนะคะ อยากให้สายกาแฟไปลองก่อนเคยมาลองชิมเพียวมัทฉะแล้วติดใจ
รอบ
วันนี้ก็เลยขอสั่งไม่พอยังไปขอเขาทำเองอีกด้วย คุณเพื่อนบาริสต้าสุดหล่อเราก็สอนถ่ายทอดกรรมวิธีที่ถูกต้องให้นะคะทำถูกบ้างผิดบ้างใครที่สาย healthy สายเพียวมัทฉะนะคะ ลองสั่งกันดูแล้วจะติดใจฉันบอกเลยว่ามันเลิศ
คือดีอ่ะ อยากให้ไปลองทั้งกาแฟทั้งชาเขียวเลยทุกคน
เนี่ยเราก็แวะสั่งกาแฟเมนู signature เขามาลองชิมแก้วหนึ่งคือมันดีอ่ะ
สายกาแฟนะคะ ที่อยู่ไกลไม่ต้องกังวลค่ะ เขามีจำหน่ายเมล็ดกาแฟด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวแปะพิกัดไว้ให้
ส่วนหน้าร้านที่ลำปางก็หาง่ายมาก อยู่แถวหลวงพ่อเกษมนะคะ อยู่ติดถนนใหญ่เลยค่ะ ทุกคนลองเปิด GPS มากันดูนะ